สวัสดีครับ เอฟ ซี ฮานาดูท่านครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี พอลพารวย พบกันเป็นประจำเช่นเคยครับแนวทางตัวเลขการเสี่ยงโชคกับสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งฮานอยลาวพัฒนาเนาะรวมไปถึงหุ้นรอบต่างๆจันทร์ถึงศุกร์นะครับ พบกันวันนี้ในรอบของวันศุกร์ที่แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ศุกร์ที่แปดแนวทางจะเป็นยังไงทั้งฮานอยและ ลาวพัฒนานั้น ก่อนอื่นเราไปสรุปแนวทางของวันพฤหัสที่เจ็ดใครเฮงใครปังเนาะวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดนะครับ เฉพาะกิจครับบนมาอะไรฮะอ่าสายเบิ้ลครับแปดห้าห้า ล่างสองหกนะครับ พิเศษครับบนมาสามหกศูนย์ล่างศูนย์สามแหมศูนย์มารัวๆเลย ปกติครับ บนมาเจ็ดเก้าหก เจ็ดเก้าหกนี่มันเลขของวันที่หกนะครับรอบปกติวันที่หกก็ออกเจ็ดเก้าหก วันที่เจ็ดรอบปกติก็ออกเจ็ดเก้าหกแม่เจ้า ล่างล่างอะไรครับเจ็ดแปดปกติให้อะไรเจ็ดแปดอ้าวห้า ปังปุริเย่กันไป วี ไอ พี ครับแปดหกแปด ล่างสี่แปดอ้าว ในกลุ่มนั้นให้สี่แปดนะครับ ในกลุ่มฮานอยของเรานะครับแอดมินให้สี่แปดแปดสี่เนาะอ้าว ก็เฮงก็ปังไปในกลุ่มเนาะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งแหม คู่นี้ก็มาเนาะแหมคู่นี้มาตรงๆเลยนะครับ คู่นี้มาตรงๆเลย น่าอิจฉาครับสามศูนย์ สามหกศูนย์นะชุดนอกตารางก็มาดีนะสามตัววินนะครับโอ้โห อ้าวสี่นอยวันนี้ก็ห้าห้า หกศูนย์ ศูนย์สาม เจ็ดแปดอ้าวปังปุริเย่ตามแต่พอดีครับห้ามพลาดลาวพัฒนา ดูแนวทางของวันศุกร์ที่แปด กรกฎาคมครับวันศุกร์สุดสัปดาห์ครับแนวทางสุดปังอ้าว ใครจะเฮงจะปังมาดูกันครับ เศรษฐีคนใหม่จะเป็นใครมาลุ้นกันทั้งสี่หน่อยและลาวพัฒนาเนาะ เช่นเคยครับเด่น เบิ้ลก็มี เด่นเบิ้ลก็ให้ไว้นะฮะเด่นเบิ้ลก็มีสอง สอง หนึ่ง หนึ่งนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะ นะครับตัวที่ชื่นชอบตัวที่เน้นตัวที่ติ๊กให้ก็เน้นให้ติ๊กให้นะครับก็ มาพอๆกันกับตัวที่ไม่ติ๊กเนาะทั้งติ๊กกับไม่ติ๊กให้ก็มาพอๆกันนะครับเอายังไงชื่นชอบก็จัดไป พรุ่งนี้นะครับเด่นรอบ ไม่แน่ครับแถวนี้ทั้งแถวนะครับ ระวังให้ดีนะฮะหรืออาจจะเป็นกลุ่มกลางก็ระวังให้ดีนะเพราะรอบเมื่อวานนี้ที่ผ่านมาวันพฤหัสนะครับปกติให้เจ็ดแปดตรงๆเลยออกล่างเจ็ดแปดนะครับนี่มันเป็นอย่างนี้ฮะมันจะจอบลอยอย่างนี้แหละต้องระวังให้ดีเนาะ กันห้าแปดเจ็ดหนึ่งนะครับส่วนลาวพัฒนานะครับก็แนวทางไว้อย่างนี้นะครับ ไม่เก่งและยังให้น้อยอ่ะเขาบอกงี้นะ <laughs> อ่ะไม่ให้น้อย ก็ให้ประมาณนี้แหละครับ ตามคนอื่นเขา สามตัวก็ให้ไว้นะครับ ไม่แน่นะครับ ไม่แน่นะอ่าไม่แน่นะไม่แน่นะเนี่ย เอาลองดู อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ ชุดนอกตารางก็เน้นให้ติ๊กให้แล้วนะครับ สี่สี่เก้าเก้า ระวังให้ดีนะ <laughs> ขาสายรูดอ่าสายเดะสายเดะเด่นเบิ้ลสายเบิ้ลสายเบิ้ลโทษที นะคนจอบเบิ้ลก็มีใหญ่ใจอย่างเงี้ยก็มีอ๋อเอาลองดูครับขอให้ให้ปังว่าจะเป็นสีน้อยลาวพัฒนาวันศุกร์เนาะอ้าววันศุกร์สุดสัปดาห์ก็เฮงก็ปังได้มารวยมาเฮงด้วยกันนะครับอ้าวถูกหวยได้เงินทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ก็ร่ำรวยถูกหวยสุขภาพแข็งแรงสวัสดีครับ